นี่คือลูกหม่อนที่คนทั้งบ้านพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าโคตรอร่อย
อร่อยหวานอ่ะ หวานเจี๊ยบใช่
มันหอมแล้วมันหวานแบบมันหอมมากอ่ะ
หวานครับ
นี่หม่อนสตรอเบอรี่ไต้หวัน
อุ้ยหอมหวานหอม
ขนาดลูกสีเขียวที่ยังไม่สุกยังอร่อยเลยครับทุกคน
ถ้าเป็นอันนั้นนะเปรี้ยวตาปิดอ่ะ อุ้ย
สีเขียวยังอร่อยอ่ะ
อร่อย
น้องเป็นต้นหม่อนสตรอเบอรี่ไต้หวันนะครับแม็กก็สั่งสายพันธุ์มาจากทางออนไลน์อีกทีสำหรับวันที่แม็กเริ่มปลูกนะครับเป็นวันที่ 19 ธันวาคมปีที่แล้วครับหลังจากปลูกลงดินไปแค่ 2 เดือนน้องแตกกิ่งออกมาเยอะมากเลยครับคือแม็กก็ตั้งใจจะเลี้ยงให้เขาลำต้นใหญ่ๆแม็กเคยไปเห็นตามข้างทางครับมีบ้านอยู่หลังนึงเขาปลูกต้นหม่อนแบบต้นใหญ่มากแล้วให้มันเป็นทรงพุ่มอยู่ด้านบนแม็กเห็นแล้วมันสวยดีแม็กเลยอยากจะลองทำบ้างครับแต่พอกิ่งเขาเยอะๆแบบนี้แม็กก็รู้สึกว่าเสียดายเลยมาทดลองตอนกิ่งกับชำกิ่งดูครับแต่ที่ไหนได้เพิ่งรู้ว่าหม่อนสตรอเบอรี่ไต้หวันเนี่ยไม่สามารถชำกิ่งหรือว่าตอนกิ่งได้ต้องใช้วิธีการเสียบยอดหรือติดตาเท่านั้นครับที่แม็กทดลองไปคือตุยหมดเลยนะทุกคนหลังจากที่ขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่งและชำกิ่งไม่สำเร็จนะครับรอบนี้เราจะมาเร่งผลผลิตให้เขาออกลูกเยอะๆกันครับก็มีพี่ๆในคอมเมนต์นี่แหละนะครับบอกว่าให้ลูดใบออกให้หมดเลยวันนี้ก็มีหลานตัวน้อยๆมาช่วยงานด้วยครับตอนนี้ชักเริ่มรู้สึกผิดว่าไม่น่าปล่อยให้ต้นมันใหญ่และสูงขนาดนี้เลยกลายเป็นว่าดูแลจัดการยากมากครับทุกคนกว่าจะเอาใบออกได้หมดต้นนะครับเล่นเอาเหนื่อยเลยมีอยู่ช่วงนึงนะครับเกือบตกบันไดดีนะตากล้องมาช่วยไว้ทันแล้วแม็กก็จะใช้เชือกมัดปลายกิ่งนะครับเพื่อที่จะทำการโน้มกิ่งของเขาให้โค้งลงมาแม็กก็จะดึงเชือกมามัดไว้กับหินนะครับระหว่างทำงานเนี่ยก็มีแมวตัวกวนมายุ่งตลอดการโน้มกิ่งแบบนี้นะครับก็จะทำให้เขาแทงยอดขึ้นมาใหม่บริเวณตากิ่งเมื่อหินเริ่มรับน้ำหนักไม่ไหวแม็กก็มาผูกกับต้นไม้ข้างๆนั้นเลยเชือกก็จะระโยงระยางมั่วไปหมดเลยทุกคนการทำแบบนี้ก็ถือเป็นการบังคับทิศทางของกิ่งเขาได้ด้วยนะครับเดี๋ยวทุกคนมารอดูอัปเดตนะครับว่าแม็กจะเพิ่มผลผลิตได้มากน้อยแค่ไหนส่วนยอดที่ตัดออกมานะครับทุกคนไม่ต้องเสียดายแทนแม็กนะแม็กไม่ได้ทิ้งให้เสียเปล่าครับเอาจริงๆคิดไปคิดมาตัวเองก็เป็นคนขี้งกเหมือนกันนะทุกคน <laughs> กิ่งที่ตัดออกมานะครับแม็กก็หิ้วเข้ามาในสวนในไร่ของแม็กอีกทีเพิ่งนึกขึ้นได้ไงว่าในไร่เนี่ยเคยปลูกต้นหม่อนสายพันธุ์ดั้งเดิมเอาไว้เลยอยากจะลองเอายอดมาเสียบดูครับไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะแต่ในเมื่ออยากรู้ก็ต้องทดลองดูครับวิธีการเสียบยอดก็เหมือนเดิมแบบที่แม็กเคยทำกับมะเดื่อฝรั่งเลยเอายอดของหม่อนสตรอเบอรี่ไต้หวันมาเสียบกับยอดของหม่อนพื้นบ้านเสร็จแล้วก็พันด้วยเทปพันกิ่งอีกทีตบท้ายด้วยถุงซิปล็อกครอบไว้กันน้ำเข้าแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยว2 สัปดาห์เราจะมาอัปเดตผลกันอีกทีนึงส่วนกิ่งของหม่อนพื้นบ้านที่แม็กตัดออกมานะครับแม็กก็จะเอาไปชำเพื่อเป็นต้นตออีกทีก็มีพวกพี่ๆนี่แหละขอมาว่าให้ขยายพันธุ์ให้หน่อยต้นหม่อนสายพันธุ์อร่อยๆแบบนี้แม็กมีมาแบ่งให้แน่นอนใครอยากได้ก็กดติดตามแม็กไว้นะเดี๋ยวถ้าสำเร็จเมื่อไหร่จะเอามาแบ่งปันให้กับทุกคนนะครับ